มาเบิ่งบรรยากาศตลาดอมรทรัพย์หนองจอกครับพี่น้อง มาซื้อกันลาบเป็ดกับอัน ไอ้ปลาดุกพี่น้อง ผัดผัดชาปลาดุกผัด แกงปลาดุกครับ ไปเมื่อกินกันครับพี่น้อง มาตลาดครับไกลยังไงสองสามกิโลพุ่นพี่น้อง มาบัดนี้มึงบรรยากาศหลังห้อง หนึ่งเขาจะบาทกันพี่น้องนี่หนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งเองเลยห่อนๆเลยครับไปไปกินน้ำกันครับผม สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ วันนี้จะพามากินลาบเป็ดพี่น้องนี่ ลาบเป็ดกับไป แกงป่าปลาดุกใส่ผักยี่หร่าว่าซั่นพี่น้อง ผักก็มี ผักชีลาวแล้วก็มะเขือลูกโดดกระเทียมพี่น้อง เอาบ่ต้องเว้าหลายพี่น้องหิวข้าวคือเก่า แนวแก่ข้าว ก่อนสิเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องหนึ่งใหม่ๆเลยเมื่อกี้นี้ บ่ต้องเว้าหลายพี่น้อง ยัด ขออนุญาตใส่ช้อนสดเลยครับเด้อ ลาบเป็ดพี่น้อง ใส่ไปหลายโบกแล้วพี่น้อง วิ่นมองๆแล้วนั่นแก่ข้าว บ่กินก็กินข้าวบ่แซ่บ กินหลายก็กินข้าวบ่ได้ ขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องเพิ่นบ่กินแนวแก่ข้าวเด้อครับเด้อ ลาบเป็ดนี่สูตรอุบลนี่พี่น้อง พ่อค้าเพิ่นเป็นคนอุบล สูตรอุบลมาสั่นเพิ่นว่า แซ่บเลย มือจังไรเด้อพี่น้องเด้ออุตส่าห์มาบอกลาบเป็ดสูตรอุบลว่าซั่น เติมไปเรื่อยพี่น้อง นี่เอาลองพ่อ เขาแซ่บไปเลยพี่น้องจะใส่ยาวๆอยู่ โทรศัพท์บ่ดี โทรศัพท์ห่าง